และตอนนี้ครับเราก็มาอยู่กันกับน้องอีกหนึ่งคนนะครับโอเคเดี๋ยวเรามาสัมภาษณ์เขาเลยครับเกี่ยวกับประเด็นร้อนแรงนะครับเรื่องชุดนักเรียนมีทั้งฝ่ายสนับสนุนและไม่สนับสนุนแน่นอนแต่ว่าเอาก่อนเลยว่าน้องคิดยังไง
สำหรับผม
อ่ะเดี๋ยวก่อนนะอ่ะพี่ขอถามน้องก่อนเลยชื่ออะไร
ผมชื่อชัยเดชเถาลอยครับ
อ่ะน้องพูดเลย
ผมเห็นด้วย
อ่ะไม่น้องคิดว่ายังไงบ้างขอยาวๆอ่ะน้องว่ามาเลย
ผมเห็น
อ่ะเดี๋ยวเอานี้ก่อนนะตอนนี้เพราะอะไรน้องถึงเห็นด้วยหรือไม่เห็นด้วยอะไรแบบนี้
ผมเห็นด้วย
อ่ะแต่ว่าน้องต้องใจเย็นน้องต้องพูดแบบว่าพี่ขอ1 2 3 4เลยว่าวิธีการอะไรเป็นยังไง
ครับเห็น
แต่ว่าพี่ว่ามาฟังเหตุผลของพี่ก่อนนะโดยส่วนตัวแล้วพี่คิดว่า แน่นอนว่าเรามารับฟังความเห็นเพราะฉะนั้นเราฟังคนอย่างทุกคนโดยเฉพาะจากน้องนักเรียนจริงๆที่ได้ใส่ชุดนักเรียนจริงว่าเขารู้สึกยังไงเกี่ยวกับเรื่องนี้เพราะฉะนั้นสิ่งที่น้องจะทำคือน้องต้องพูดออกมาว่าน้องคิดยังไงเกี่ยวกับเรื่องนี้ครับอ่ะ
ครับ
โอเค ดีมากเลยครับตอนนี้พี่คิดว่าโอเคและสิ่งที่น้องพูดมาทั้งหมดก็ได้ความเห็นมากไปพอสมควรวันนี้ขอบคุณน้อง